สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียน Kru nueng อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องวิธีการแก้ปัญหานะคะ ส่วนเรื่องส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในหัวข้อหน่วยนี้นะคะก็จะเป็นหน่วยการออกแบบ วิธีการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งเราจะเรียนกันอยู่สามเรื่องนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหานะคะ เรื่องนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองกระบวนการทำงานแบบวนซ้ำ เรื่องที่สามการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้กันก่อนนะคะ อ่ะไปดูวิธีการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งปัญหาในแต่ละปัญหานะคะ มันก็จะมีวิธีการแก้ไขได้หลากหลายวิธีนะคะ แต่เราจะแก้ปัญหายังไงล่ะให้มันมีประสิทธิภาพนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องแก้ปัญหาให้เป็นขั้นตอนเป็นลำดับนะคะ ทีนี้นักเรียนมาร่วมกันสังเกตภาพทางด้านซ้ายมือนะคะ ภาพทางด้านซ้ายมือ อ่าสังเกตภาพว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนเราจะทำยังไงนะคะอ่ามีคำถามดังนี้ จากภาพนักเรียนคิดว่าเด็กผู้ชายพบกับปัญหาใด พบกับปัญหาใด แน่นอนนะคะ กล่องดินสอหายนั่นเองนะคะ อันนี้ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว แล้วทีนี้เด็กผู้ชายคนนี้เขาจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะดูจากภาพเขากำลังทำอะไรคะ กำลังนึกใช่ไหมทบทวนอยู่ว่าวันนี้เขาไปที่ไหนมาบ้าง ไปทำอะไรมาบ้างนะคะ แล้วเขาเนี่ยได้ใช้กล่องดินสอหรือไม่นะคะ อันนี้ก็คือ เป็นการสังเกตนะคะ หรือการแก้ปัญหานะคะ อย่างเป็นขั้นตอนนะคะอ่ะทีนี้มาดูวิธีการแก้ปัญหาไฟฉายไม่สว่างอ่ะมีวิธีการยังไงถ้าเราพบว่าไฟฉายที่เราใช้อยู่ไม่สว่างนะคะ อ่ะอย่างง่ายเลยนะ อันดับแรกตรวจสอบสวิตช์ใช่ไหมอ่ะถ้าสวิตช์มันเปิดแล้วมันยังไม่ติดเป็นยังไงเราก็ไปดูขั้นตอนต่อไป หลังจากนั้นตรวจสอบฐานไฟฉายใช่ไหมคะ ตรวจสอบฐานไฟฉายว่าอ่ามีอายุการใช้งานหมดไปหรือยังนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ไปตรวจสอบหลอดไฟนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการสังเกตนะคะ วิธีการแก้ปัญหาอ่าอย่างง่ายนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะอ่ะทีนี้มาดูการค้นหาเส้นทางที่ใกล้ที่สุด ณ ปัจจุบันนะคะ เราก็จะมีเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกนะคะ ถ้าเราใช้แอปก็อาจจะเป็น Google Map ใช่ไหมคะ หรือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเขตพื้นที่หรือเราเคยไปนะที่ใดที่หนึ่ง เราก็อาจจะใช้วิธีการสังเกต หรืออาจจะใช้ประสบการณ์ความเคยชินนะคะ จัดลำดับเส้นทางที่ใกล้ที่สุดให้กับตัวเองนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะหรือจะเป็นการเก็บขยะจนกว่าจะสะอาดนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะการทำงานร่วมกัน อันนี้ครูแทนนะคะ แทนการแก้ปัญหาโดยใช้ผังงานนะคะ โดยใช้ผังงาน อ่ะโดยใช้ผังงานเริ่มต้นนะคะ ให้ทุกคนเดินไปบริเวณที่มีขยะทุกคนเดินไปนะคะลำดับต่อมาเมื่อเจอขยะทำยังไงเอาเก็บขยะนะคะ เมื่อเก็บขยะเสร็จแล้วนะคะ ก็นำขยะเป็นยังไงคะเอาใส่ถังนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วอ่ะเราก็จะมาเจอตรงนี้ที่เป็นเงื่อนไข เงื่อนไข อ่ะ นี่งองูนะอ่ะเป็นเงื่อนไขนะคะ ให้เราดูว่าบริเวณนั้นเนี่ยขยะหมดหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่หมดนักเรียนก็วนกลับมาอ่าวนกลับมาแล้วมาเก็บใหม่ตามขั้นตอนนี้นี่นี่นะคะ จนกว่าจะหมดนะคะ ถ้าเราตรวจสอบดูแล้วขยะหมดแล้วนะคะ แสดงว่าจริงจบการทำงานเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแก้ปัญหาโดยลำดับนะคะ เรียงเรียงเรียงลงมา อันนี้ครูแสดงออกมาในรูปของสัญลักษณ์นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการวางแผนนะคะอ่ะทีนี้มาดู หลักในการแก้ปัญหานะคะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะทำไมต้องเอาเข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่าการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ มันจะเป็นการใช้เหตุผลใช้เงื่อนไขนะคะ หรืออาจจะมีกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นๆนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องนำมาตรวจสอบว่ามันสมเหตุสมผลไหม มันเป็นมีความเป็นไปได้ไหมที่จะนำมาแก้ปัญหานะคะะมาดูเมื่อกี้ปัญหาไม่ได้ซับซ้อน แต่ทีนี้เราลองมาดูปัญหาที่มันเริ่มซับซ้อนขึ้นมานะคะปัญหาที่เริ่มซับซ้อนเป็นยังไงนะคะ ในที่นี้จะยกตัวอย่างการเล่นเกมเขาวงกตนะคะ เล่นเกมเขาวงกต อ่ะมาแล้วนะคะอ่ะเกมเขาวงกตในที่นี้นะคะ เราอาจจะต้องทำตามเงื่อนไขวิธีการเล่นโดยใช้ดินสอลากเส้นทางจากต้นทางไปยังปลายทางโดยไม่ยกดินสอออกจากกระดาษนะคะอ่ะเราก็มาดูว่า อ่าเส้นทางที่จะไปนะคะ เส้นทางที่เราจะเดินทางไปยังปลายทางปลายทางอยู่ตรงนี้นะคะ มีเส้นทางไหนบ้างนะคะอ่ะเราก็ดูถ้าเจอแล้วนักเรียนก็ใช้ดินสอลาก อ่ะ อันนี้ยังไม่จบนะ โอ้ย อ่ะไม่เป็นไรนะคะ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้อ่ะ อ่ะอันนี้นะ เราก็ใช้ดินสอของเรานะคะลาก อ่ะใช้ดินสอของเราลากนะคะ โดยเราไม่ยกปากกาอ่ะลากไป ลากไป ลากไปนะคะ อาจจะมีเส้นทางอื่นนะคะ อ่ะลากไม่สวยเลยคุณครู อ่ะอาจจะมีเส้นทางอื่นนะคะ ให้นักเรียนเลือกนะคะ นักเรียนก็เลือกดูว่าเส้นทางไหนที่คิดว่าสั้นที่สุดนะคะ แล้วไปได้สะดวกที่สุดและถึงจุดหมายปลายทางนะคะ อันนี้คือตัวอย่างแรก อ่ะมาดูตัวอย่างตัวอย่างต่อมานะคะ เกมที่มีความซับซ้อนมากขึ้น อาจจะเป็นเขาวงกตที่มีเงื่อนไขอ่ะเริ่มมีเงื่อนไขเข้ามา เมื่อกี้ลากเฉยๆ แต่อันนี้เขาบอกว่าให้มีเงื่อนไข ยกตัวอย่างเขาวงกตนะคะ คณิตศาสตร์นะคะ อันนี้บูรณาการกับวิชาคณิตศาสตร์เลยนะคะ เขาบอกว่า ให้ผู้เล่นลากเส้นให้กระต่ายเดินทางไปกินแครอท โดยเส้นทางนั้นจะเป็นจำนวนของตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อย โดยจะนับเพิ่มทีละหนึ่งนะคะ นับเพิ่มทีละหนึ่งอ่ะ ใช้วิธีการลาก นักเรียนก็สังเกตดูตัวเลขมันไปทางไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อย อันนี้ก็คือเริ่มมีเงื่อนไขเข้ามาแล้วนะคะ โดยให้นับเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งนะคะ นี่คือตัวอย่างที่สองนะคะอ่ะมาดูที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ เงื่อนไขนี้เขาบอกว่าให้เส้นทางให้หาเส้นทางโดยให้กบเนี่ยกระโดดไปยังสระน้ำนะคะ ตั้งแต่สี่ถึงสี่ร้อย อันนี้จุดเริ่มต้น อันนี้ปลายทาง สี่ถึงสี่ร้อย ซึ่งการนับแต่ละครั้งเนี่ยจะนับเพิ่มครั้งละสี่ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้จากไหนล่ะ สี่เป็นแปด อ่ะ สี่ไปหาแปด เพิ่มครั้งละสี่ แปด สิบสอง สิบหก นะคะ สิบหก แล้วเท่าไหร่อีก สิบหก อ่ะ ยี่สิบ ใช่ไหม อ่ะ ไล่ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เราก็ไล่ไปทีละสี่ ทีละ ทีละสี่นะคะ ให้เขาบอกว่าให้เพิ่มขึ้นครั้งละสี่ ไปจนถึงสี่ร้อยนะคะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งวิธีการนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูจากการที่เราฝึกคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนแล้วนะคะครูเชื่อเลยว่ามันจะเป็นพื้นฐานนะคะสำหรับการพัฒนาไปในทุกๆสิ่ง ไม่เว้นแม้แต่ณปัจจุบันนะคะที่ยุคนี้คอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทสำคัญนะคะ หรือเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญสำหรับเราเป็นอย่างมากนะคะ หรือหากเราต้องการที่จะเขียนโปรแกรมนะคะ ให้หุ่นยนต์เข้าไปยังเป้าหมายนะคะ หรืออาจจะใช้เกมเมื่อกี้เขาวงกตนะคะ โดยที่เราไม่ต้องลากและแต่เราจะทำเป็นหุ่นยนต์ให้หุ่นยนต์นั้นเดินเข้าไปนะคะ เราก็อาจจะใช้วิธีการนี้เข้ามาใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาก็จะอาจจะมีเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขเอามาเปลี่ยนนะคะอ่ะเปลี่ยนเป็นโปรแกรมหุ่นยนต์นะคะอ่ะดูจากภาพเดินไปตรงไหนได้บ้างอ่ะดูจากภาพอ่ะอันนี้ก็คือวิธีการนะคะ ถ้าเป็นเกมอ่ะอาจจะเปลี่ยนจากช่องตารางธรรมดาอาจจะเอามาทำเป็นภาพสามมิติขึ้นนะคะอ่ะเดินทางไปอ่ะให้เจ้าหุ่นยนต์เดินไปอ่ะครูมองดูเส้นทางแล้วหุ่นยนต์เดินไปได้เนี่ยง่ายไหมเอาเดินแค่นี้เองนะคะ ถึงแล้วนะคะ โดยไปตามบล็อกตามช่องนะคะ เปลี่ยนจากให้กบให้กระต่ายนะคะ เป็นตัวช่องตัวเลขธรรมดาอาจจะมาทำเป็นภาพแบบสามมิตินะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันบนหลักการพื้นฐานเดียวกันนะคะอ่ะทีนี้มาดูแนวทางหลักการใช้เหตุผลนะคะ การใช้เหตุผลอย่างที่บอกนะคะ เวลาเราจะแก้ปัญหาเนี่ย เราจะต้องมีการใช้หลักการคิดการอธิบายทุกอย่างออกมาให้เป็นในรูปแบบของแผนงานก่อนนะคะ โดยวิธีการที่เราจะแก้ปัญหานั้นอย่างแรกเลย เราจะต้องทำให้มันเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มองเห็นวิธีการแก้ปัญหาได้นะคะ และแต่ละขั้นตอนนั้นเราจะต้องคำนึงหรือพิจารณาถึงเงื่อนไขหรือเหตุผลประกอบด้วยนะคะ ซึ่งการแสดงแผนภาพออกมานะคะ เราอาจจะ แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการเขียนการบอกเล่าวาดภาพหรือการใช้สัญลักษณ์ใดๆก็แล้วแต่ตามที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ ซึ่งอ้างอิงหลักการกระบวนการแก้ปัญหาในสองหลักการนี้นะคะ อย่างแรกเลยพิจารณาปัญหาพิจารณาปัญหาก่อนนะคะ ก็มาทำความเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ พิจารณาแล้วปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้น โดยองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ แล้วเราก็มาวางแผนนะคะ ในขั้นตอนที่สองเราก็มาวางแผนการแก้ปัญหา โดยเราจะเป็นผู้กำหนดวิธีการนะคะกำหนดขั้นตอนนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์อะไรใช้เครื่องมืออะไรนะคะ ที่นำมาใช้ในการแก้ปัญหานะคะอ่ะต่อมา อันนี้เราก็จะคุณครูก็จะเริ่มยกตัวอย่างที่เป็นขั้นตอนอ้างอิงตามหลักการเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะอ่ะตัวอย่างแรก หากเราพบว่าไฟฉายที่เราใช้อยู่เป็นประจำเมื่อเปิดไฟแล้วไม่สว่างอ่ะอย่างแรกเลยเราจะต้องมาดูนะคะ ไฟฉายเนี่ยมันจะสว่างหรือใช้งานได้ มันจะต้องใช้พลังงานไฟฟ้าใช่ไหมและต้องกดสวิตช์เพื่อให้วงจรทำงานนะคะ ไฟฉายจึงจะส่องแสงสว่างได้ แต่ทีนี้เด็กคนนี้เมื่อเปิดสวิตช์แล้ว ไฟฉายมันไม่สว่างออกมา เขาจะแก้ปัญหาอย่างไรอ่ะไปดูขั้นตอนการแก้ปัญหาทีละขั้นเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ตรวจสอบว่ากดสวิตช์ถูกต้องหรือยัง ถ้า กด ถูกต้องแล้วให้ไปขั้นตอนที่สอง ถ้ากดเปิดแล้วนะ ให้มาขั้นตอนที่สองนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเรามาที่นี่เราก็มาตรวจสอบว่าเราใส่ถ่านไฟฉายครบไหมนะคะะถ้าใส่ครบไปขั้นตอนที่สามนะคะ ทีนี้เราก็ตรวจสอบขั้นในขั้นตอนที่สามอ่ะปรากฏว่าใส่ถ่านไฟฉายเนี่ยถูกต้องนะคะ บวกอยู่ฝั่งบวกลบอยู่ฝั่งลบถูกขั้วแล้ว ถ้าถูกก็ไปขั้นที่สี่นะคะ ไปขั้นที่สี่ ทีนี้เมื่อมาขั้นที่สี่เราก็มาตรวจสอบว่าถ่านไฟฉายแต่ละก้อนน่ะมันมีพลังงานไฟฟ้าหรือไม่นะคะ ถ้ามีพลังงานอ่าพลังงานไฟฟ้าครบก็ไปขั้นตอนที่ห้าเห็นไหมคะ ไปตามขั้นตอนเลย ค่อยๆทำทีละขั้นตอนนะคะ สุดท้ายเราก็มาตรวจสอบดูว่าหลอดไฟฟ้าไอ้หลอดไฟฟ้าในไฟฉายเนี่ยมันสามารถใช้งานได้หรือไม่ ถ้ามันใช้งานได้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น แต่ถ้าใช้งานไม่ได้เราก็ควรจะเปลี่ยนนะคะ อ่า อันนี้ก็คือเป็นวิธีการนะคะ เป็นวิธีการ แก้ปัญหาโดยการลำดับขั้นตอนโดยใช้เหตุใช้ผลนะคะ เข้ามาช่วยนะคะ อ่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนนักเรียนลองอ่านดูนะ ขยะ จากถ่านไฟฟ้านะคะ เรา อ่า เวลาเราจะทิ้งเราใส่ถุงดำนะคะ เพราะมันเป็นขยะพิษนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดู ตัวอย่างที่สอง ครูยกตัวอย่างกระดาษ เอ สี่ นะคะ กระดาษเปล่าหนึ่งแผ่นขนาด เอ สี่ นะ หากต้องการตัดขนาดให้เป็นขนาด เอ หก ให้ได้มากที่สุดนะเราจะทำได้ยังไงนะคะ เอามาดูวิธีการแก้ปัญหา เขาบอกว่าการแก้ปัญหาในข้อนี้เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องของกระดาษ ก่อนนะคะ โดยเราจะแบ่งกระดาษออกเป็นประเภทต่างๆ ซึ่งก็จะแบ่งได้ตามนี้นะคะ อันนี้ตามภาพ อันนี้ตามหลักการนะคะ เอ ศูนย์ แบ่งครึ่งก็จะได้ขนาด เอ หนึ่ง เอ ศูนย์ ก็คือใหญ่ๆทั้งแผ่นเลยนะคะ ใหญ่ๆทั้งแผ่นเมื่อแบ่งครึ่ง ก็จะเป็น เอ หนึ่ง พับเข้าหากันนะคะ ก็จะแบ่งทอนทอนทอนลงมาเรื่อยๆนะคะ นักเรียนก็สังเกตที่ขนาดเท่าไหร่ที่เขาให้ทำ อ่ะ เอ สี่ ตัดออกมา เอ หก เอ หก อยู่ตรงไหน เอ หก อยู่ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะขนาด เอ หก อยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อเราดูหลักการได้ เอ หนึ่ง นะคะ แบ่ง เอ หนึ่ง ก็จะได้ เอ สอง ครึ่งหนึ่งนะคะ ได้ เอ สอง เอ สอง แบ่งครึ่งก็จะได้เป็น เอ สาม เอ สาม แบ่งครึ่งเป็น เอ สี่ เอ สี่ แบ่งครึ่งเป็น เอ ห้า นักเรียนดูขนาดฝั่งนี้ตามไปด้วยนะคะ เอ ห้า แบ่งครึ่งก็จะเป็น เอ หก อ่า เอ หก แบ่งครึ่ง เอ หก เนี่ยเนี่ยแบ่งครึ่งก็จะเป็น เอ เจ็ด เอ เจ็ด ก็จะเล็กๆนะคะ เอ เจ็ด แบ่งครึ่งก็จะเป็น เอ แปด แต่เงื่อนไขเขาบอกว่าให้แบ่ง เอ สี่ เป็น เอ หก ให้ได้มากที่สุดนะคะ เมื่อเราดูจากหลักการแล้วนะคะ จากความรู้ที่เราได้จากภาพจากหลักการที่ครูให้ไปนะคะ เราก็จะพบว่ากระดาษ เอ สี่ นะคะ จะแบ่งเป็นขนาด เอ ห้า เนี่ยได้สองแผ่น อ่ะ เวลาเราดูเปรียบเทียบแบ่ง เอ ห้า ได้สองแผ่น และกระดาษ เอ ห้า ก็จะแบ่งเป็นขนาด เอ หก ได้สองแผ่นนะคะ ถ้าคำนวณดูแล้วนะคะ หลังจากที่เราดูนะคะ เราก็สามารถตัดกระดาษ เอ สี่ เป็นขนาด เอ หก ได้ทั้งหมด สี่ แผ่นนะคะ ได้ทั้งหมด สี่ แผ่น อ่ะ กลับมานะคะ ได้ทั้งหมด สี่ แผ่นนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ อันนี้คือตัวอย่างที่สอง อ่า เมื่อเราดูจากกิจกรรมนะคะ ดูจากหลักการและเหตุผลนะคะ จากกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูสรุปได้ว่านะคะ การฝึกลำดับความคิดนั้นนะคะ จะทำให้เรามองเห็นปัญหาแต่ละปัญหานะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะตัดสินใจแก้ปัญหาได้นะคะ โดยเราก็จะใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกิจกรรมท้ายเรื่องนะคะ กิจกรรมท้ายเรื่องวิธีการแก้ปัญหา ให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ การพับกระดาษในหนังสือแบบฝึกหัดเทคโนโลยีนะคะ วิทยาการคำนวณนะ ดูดีๆนะ นักเรียนเปิดไปหน้า หก ถึง เก้า นะคะ ให้นักเรียนทำข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ นะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในกลุ่มด้วยนะคะ หลายคนมีความรับผิดชอบคุณครูชื่นชมนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ส่งก็พยายามสู้ๆนะคะ นักเรียน อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างกิจกรรมในหนังสือให้หนึ่งกิจกรรมนะคะ ครูยกตัวอย่างข้อที่สี่ กิจกรรมข้อที่สี่นะคะ นักเรียนนำกระดาษ เอ สี่ ที่มีความกว้าง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร และความยาว ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เซนติเมตร มาพับครึ่งในแนวเดิมไปเรื่อยๆ จากนั้นก็เขียนบันทึกความยาวของกระดาษนะคะ เขียนบันทึกขนาดความยาวของกระดาษลงไปในตารางนี้นะคะ ในตารางฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ อ่ะ เริ่มแรกนักเรียนก็เอากระดาษ เอ สี่ มา อันนี้เป็นภาพแรก เอากระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่น นักเรียนพับครึ่งไปก่อนนะคะ พับครั้งที่หนึ่งจะได้แบบนี้ จะได้แบบนี้นะอ่ะพับครั้งที่หนึ่งเมื่อพับเสร็จแล้วให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวนะคะในที่นี้คุณครูลองวัดดูแล้วนะคะลองวัดดูแล้วอ่ะขนาดเริ่มต้นขนาดเริ่มต้นของ เอ สี่ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เซนนะคะทีนี้เมื่อนักเรียนพับแล้วตรงนี้ได้เท่าไหร่นะคะอ่ะคุณครูลองทำดูแล้วนะคะตรงนี้คุณครูได้สิบสี่นะคะ สิบสี่จุดแปดห้า อ่ะโดยประมาณนะคะนักเรียนเมื่อนักเรียนได้แล้วนักเรียนก็เอามาใส่ตรงนี้ สิบสี่จุดแปดห้า หรือจะใส่ สิบสี่ เฉยๆก็ได้นะคะอนุโลมนะคะหลังจากนั้นนักเรียนก็พับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยพับได้แค่ไหนลองดูนะคะอ่าเมื่อคุณครูพับครั้งที่หนึ่งคุณครูได้ สิบสี่จุดแปดห้า คุณครูพับครั้งที่สองมันก็จะได้ครึ่งหนึ่งและอ่ะคุณครูก็จะพับลงมาครึ่งหนึ่งก็จะเหลืออยู่เจ็ดนะคะประมาณเจ็ดเซนอ่ะนี่ครูก็จะพับมาเรื่อยๆเรื่อยๆนักเรียนลองพับดูนะนะคะทำแบบนี้ไปจนกว่านักเรียนจะมีความรู้สึกว่ามันพับไม่ได้แล้วมันวัดแล้วมันมันไม่เหลือแล้วมันพับไม่ลงแล้วนะคะเมื่อใส่รายละเอียดฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็มาตอบคำถามสองข้อนี้นะคะถ้ากระดาษ เอ สี่ มีความหนาหนึ่งมิลลิเมตรการพับแต่ละครั้งความหนาของกระดาษจะเป็นเท่าไหร่นะคะนักเรียนลองดูนะคะความหนาของกระดาษเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นสองเท่าของความยาวตามเดิมนะคะตามลำดับอันนี้ครูพูดให้เลยถ้าใครดูคลิปจะตอบได้นะคะอ่าสรุปเลยนะคะสองอันนี้อันบนนะคะความยาวนะคะความอ่าความหนาของกระดาษเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นสองเท่าของความหนาเดิมตามลำดับนะคะซึ่งมันจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะคะอันนี้คือของข้อนี้นะคะต่อมาค่อยบอกว่าลองนำกระดาษ เอ สี่ มาพับและพับให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดจะพบปัญหาใดบ้างแน่นอนคุณครูลองพับดูแล้วนะคะปัญหาก็คือเมื่อพับไปจนมีขนาดเล็กนะคะก็จะไม่สามารถพับหรืองอกระดาษได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณครูพบนักเรียนก็ลองไปทำดูแล้วก็บันทึกลงในกิจกรรมในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะอ่ะจบนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ